คลิปนี้จะซ่อม MacBook Pro 13นิ้วนะครับปี2012 mm. อาการเปิดไม่ติดนะครับลูกค้าส่งมาจากต่างจังหวัด mm. ก็ลงมือเลยครับ mm. ก็เริ่มจากการวัดว่าช็อตไหมนะครับตามสเต็ปเลยโอเคไม่ช็อต จ่ายไฟครับโอเคแค่นี้ก็รู้แล้วครับว่าอะไรเสียนะครับไฟเข้าไม่ครบนะครับ มันก็จะหาอะไร ติดแล้ว เสร็จแล้วนะครับผมสำหรับงานซ่อม MacBook Pro 13นิ้วปี2012นะครับอาการลูกค้าส่งมาคือเปิดไม่ติดตอนนี้แก้ไขให้ใช้งานได้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับท่านที่มีปัญหาเกี่ยวกับการใช้งาน MacBook นะครับก็สามารถทักเข้ามาสอบถามเราก่อนได้นะครับเรามีบริการให้ความช่วยเหลือบางอาการสามารถแก้ปัญหาด้วยตัวเองได้นะครับหากแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองแล้วเครื่องยังมีปัญหาก็สามารถส่งมาซ่อมได้เรารับซ่อมทั่วประเทศนะครับผมคลิปนี้จบแค่นี้นะครับ MacUp สุดยอขอบคุณมากครับ